ยกขาใส่งัวเขาอีก เฮีย เฮีย นักเลงตัวนี้ นั่นฮ้องไล่งัวเขาอีก สวัสดีค่ะ มาจ้า แม่ๆ ขึ้นรถยังน้อ มาเด้อ มาเด้อ เตรียมพร้อมแล้วเด้อค่ะ ล้อหมุนแล้ว พู้นพ่อทองคำนะคะ พ่อทองคำมาข้างหลังนะคะ พู้น พ่อทองคำอยู่ข้างหลังเด็กน้อย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ลุกก่อน ส่วนอ้วนดาวนะคะนี่ โอ้ ชายเดี่ยวบ่มีคนขัดท้ายเลย บ่มีคนขัดท้าย ไปแล้ว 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 เจ้เฮาพู้นนะเอ้ย พู้น บายบายไปนะ รถกองบุญเฮาออกก่อนแล้วค่ะ รถต้นเทียน ไปดักหน้าหมู่แล้ว โอ้ อ้วนดาวว่ากินสบายใจเลยว่าซั่นว่า บ่มีคนเฝ้า อยากหยังก็เก็บกิน เก็บกิน <laughs> ชายเดี่ยว ชายเดี่ยว ป้าเพิ่นมาแต่หาเห็ดตัวนั้น เพิ่นได้บ่นอ เพิ่นเข้าป่าหาเห็ดนอ ไปแล้ว ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยจ้า อ่ะ ผู้บ่าวผู้สาวนี่ ไปนำกัน ไปนำกัน
ไปบ้านไม่ค่อยกินหญ้าเนาะ
โอ้ พ่อทองปันกัดตูนนั่นนิ่ง ปันเขาสะกดไว้อะโลดเว้ย
หันมาเบิ่งอันนี้
ฮะ มา หันมาเบิ่งสองตัวนี่ติ ว่าแม่นอันลิง บูอยู่
ดีใจ
เกาะดีๆ เด้อ รถไปแล้ว เกาะดีๆ เด้อ พวด พ่อทอง ยกมือแก้แด้ แก้แด้ <laughs> พ่อทองกับบ่มีคนเฝ้าข้างหลังนะคะ ว่า เออ จีบกันไปนำรถ พี่ใหญ่ขัดท้ายนะคะ พ่อทองคำเฮาขัดท้าย ขัดท้ายเด็กน้อย
งาไม้เด้อ งาไม้หลาย
ข้าตาถ่ายคลิปแล้ว ข้าตาถ่ายคลิปบ่เบิ่งงาไม้เด้
ยืนถ่ายกลางๆ งาไม้หลาย
โอ้ ผัวเป็นห่วงเมีย <laughs> ย่านเกาะป่าไป <laughs> ย่านเกาะไปนำงาไม้
งาไม้ก็ว่าเป่าน้ำนี่
<laughs>
เพราะว่าวัดก็เพิ่นเลย
เอ้ย เอาละ พ่อทองตามมาติดๆ ตีคู่กับผู้บ่าวนะคะ มื้อนี้ไปกับผู้บ่าว ตอนนี้กำลังจะออกจากหน้าศูนย์นะคะ โอ้ยอยู่
เด็กที่ดีเพิ่นอยาก นี่ ไปดูเลย น้ำรถอยู่ <laughs> เอามือดันเตอใหม่ตัว
อืม
หัวหัวหัว
หัวหัว <laughs> เอ้าน้องแม่บอกหัวหัวเนาะหน้ากับหัวนั่นตัว <laughs> หัวบอกว่าลบลบบ่ว่าเว้ย <laughs> เป๋เฮ็ดหยังจังสั่นเป๋ <laughs> โอ้ยเป๋ยืนเหี่ยว <laughs> เป๋เบ่งเหี่ยวเป๋ว่า <laughs> เลิศเอ้ยเลิศเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือเด้พุ่น แสดงสมบทบาทคักเนาะ ฝนเอ้ยอย่าฝ่าตกเด้อ เด็กหน่อยกำลังเดินทาง
บ่คือบ่ดี โอ้ย
<laughs> เออ พ่อทองตามมาติดๆนะพ่อทอง ปิ๊ปี ปิ๊ปีก็ได้ไล่ได้วาดไล่ใส่หน้าไว้แท่นั้นรูปอีหยังนั่น
ได้ดอกไม้
<laughs> ไล่ดอกไม้วะ โค้งแล้ว โค้งวัด วัดบ้านตะกลาง เหี่ยว <laughs> เสียงรถมันก็ดังจังสันละแม่
ก็รู้
นะ
โอ้ <laughs> ต้องขออภัยในเสียงลมนะคะ ทั้งเสียงลมทั้งเสียงรถ ดังดีขนาด ขอสามชาหน่อยแม่ใส่สามชาก็เฮ็ดจังไดแม่ เอาไหนเขาขอสามชาก็ทำแบบไหนวะ โอ้ยเด็กศรีสะเกษจังไดบ่ฮู้วะ เห็นเขาเห็น6 ล้อเห็น10 ล้อผ่านเขาสิขอสามชาโลดเด้
น้ำขาวคุณมันให้หน้าเพิ่นน้ำ
เปิดน้ำขาวอากลากเลยน้ำไหหน้า ตอนนี้กำลังเข้าสู่หมู่บ้านหนองบัวนะคะ อ้วนดาวอยู่ข้างหน้าด้วยค่ะ ตามกันมาติดๆพ่อทองก็ตามมาติดๆนะคะ คุยกันนะผู้สาวผู้บ่าว โอ้ <laughs> เสียงรถ <laughs>
พอมา
เฮ้อ
แต่มาผู้หญิงก็
เออมาผู้หญิง
เอ๊ะถอย กระดินว่ากระดิน้
โอ พ่อทองพ่อทอง
ว่าไปเที่ยว
หยังล่ะพี่ปีเพื่อเตอเพเต น้ำบ่อาบ เพื่อ <laughs> ตำกันแยกตำกัน
นั่นรถเร็วไปเที่ยว
ดนๆได้ออกข้างนอกนะคะ นานๆได้ขึ้นรถไปเที่ยวทีนะคะ ถึงทางเลี้ยวแล้วบูนอ้วนดาวเลี้ยวแล้วอ้วนดาวเลี้ยวแล้ว
โอ้
จับดีๆนะคะ รถโค้งนะคะ รถโค้งนะคะรถโค้งนะ โอ้ยเด็กหน่อยใช้เดี่ยวเลยวะตุปุตุปุไปละบุญ ดาวเก่งคักว่าบ่ต้องมีคนคุ้มหลังเลยอยากกินหยังจับเอาเลยว่าตันอ้วนว่า <laughs> มีทั้งอ้อยทั้งอันอีหยังก็
เอ๊ะ เฮ้ย
มีทั้งอ้อยทั้ง กล้วย
เย้ เย้
โอ้ยพอท้องคือหายผุ่นพอท้อง โอ้ย
ก็ทัดหยาดเท่าเลย
บ่ทันได้คุ้นกัน กำลังมาขึ้นน้ำกันเที่ยแรกเนาะ เออเสียงล่มไหม
โอ้ต่างภาพ โอ้โห
เอ้ยเบาๆลูกพี่เบาๆทางโค้งทางโค้ง
นี่พาไปเที่ยวบ้าน
โค้งสองโค้งสอง อ้วนจับไปดิโอ้อ้วนเพิ่นจับใหม่ไว้ไหมล่ะทางโค้งไหมเพิ่นจับใหม่ไว้ไหม <laughs> เว้ยเว้ยเหยื่อยังมาเล่นละนั่นห่วงรถห่วงห่วง ห่วงบ่แม่นโอ้เหยื่อกล้วย คำหากล้วย ห่วงฮูลาฮูปนี่ละ เพิ่นเอาฮูลาฮูปมานำ โค้งสาม โอ้จับดีๆจับดีๆ
ครับ พากันดิ
พี่ปีเกือบจะสูงท่วมรถล่ะ ปีหน้าก็สูงท่วมรถอันน้องเลิศพอดีตัวนี้ เออ ตามกันมาติดๆนะคะรถตามคันนะคะ ไปนำกันอาดลาด
บ่อต้มปลาใหม่
เออ เดี๋ยวก็ขึ้นสะพานแล้วค่ะนี่ โอ้ งามไหม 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 เออ น้ำพู้นแล้ว ไม้บักทันเนาะ น้ำบักทัน โค้งหลายแท้เด้ เฮ้ย งัวอยู่ข้างหน้า พี่ปี เออ ตา อันรถแฮงตาห่างมองเห็นงัวเลยเด้อบัดนี้ อยู่ตั้งพี่ปีซ้ำก็เต็ม ถ้าเบิ่งเด้อ สิเห็นงัว เห็นงัวสิแป้วได้บัดนี้ ชาวโลกอยู่ข้างหน้าบักอย่างหลาย แป้วบ่ <laughs> มีการยกขาใส่งัวเขาอีก เย้ เย้ นักเลงตัวนี้ นั่น ฮ้องไล่งัวเขาอีก เสียงดีคัก งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า